สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า วันนี้ก็จับคู่มาเล่นกับท่าน 98 ดีกรีอีกแล้วนะครับ อยู่ในเว็บไซต์ PlayOK นะครับ สามารถเข้าเล่นเกมนะฮะ ทาง PlayOK ก็คือเข้าใน Google นะครับ แล้วพิมพ์ว่า PlayOK หมากรุกไทยนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปเล่นเลยนะครับ ฟรีนะครับ วันนี้ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยอุปการขวาครับปะทะเม็ดซ้ายครับ นะครับ ท่าน98 ดีกรีครับก็เล่นเม็ดซ้ายนะครับไม่เป็นไรครับ ปะทะหมากของตัวเองครับ ก็ เก็บขุนขึ้นไปครับ ไก่เก้าฟ้าก็ชอบนะครับ เล่นกับ เม็ดซ้ายด้วยม้าอุปการขวาครับ ก็เป็นแนวทางการแก้ดูนะครับว่าท่านใดชอบนะ ก็นำไป ประยุกต์ ใช้กับการเล่นของท่านได้นะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ จังหวะนี้ก็นำเรือไปลวงลูกนิดนึงครับคู่ต่อสู้ ไม่นำไป คลองเจ็ดนะครับ เพราะว่าโคนเขาจะมาไล่เราครับ ก็เลยมาหยุดตรงนี้นะครับ สีขาวคู่ต่อสู้ก็นำเรือมากดหนีครับหนีอยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอก ตาต่อไปครับสีขาวเดินครับจะทำอย่างไรต่อในตำแหน่งนี้นะครับ ปูเบี้ยมาหมดเลยนะครับ ปีกซ้ายปีกขวานะครับ โอ้โหคุมพื้นที่ริมนะครับ ยกม้ามาอีกหวังจะทิ่มริมทิ่มโคนเรานะครับ โอ้โหเราระเบิดเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ วัดใจกันไปเลยครับ ไม่สนใจนอกในกันแล้วนะครับ ในตำแหน่งนี้ครับ ท้าแรกกันหมดเลย แบบนี้เบี้ยกินขึ้นไปครับ กินตัดเข้าในอีกไหมให้เบี้ยแหว่ง ทิ่มริมกินตัดออกไปก่อนครับ กินฉีกเลยครับ แล้วก็ ปักใส่เม็ดไม่เอาครับ สะกด เบี้ยไว้ก่อน ปักใส่เม็ดเขาก็เป็นการสร้างบ้านตรงกลางครับเขาก็ถอยเม็ดไปไล่เรือเรา นะครับ มีท่านผู้ชมเข้ามารับชมด้วยนะครับ รับชมก็ ดันโคนขึ้นไปครับแทงเราอย่างนี้ จูบไม่ได้ละ โดนกินตัดนะครับ กินตัดก็ใช้มาตัวไหนดี มาตัวขวาขึ้นไปกินครับ ไหลโคนขึ้นไป เม็ดซ้ายจะทำไงต่อเม็ดซ้ายอ้าวไหลโคนขึ้นมา จะเก็บขุนหลังเม็ดหรือนะครับ ไหลโคนขึ้นไปเหมือนกันครับ เก็บขุนเข้าป้อมเรียบร้อยนะครับของสีขาว เอาเรือมากดไหม ท่าน 98 ดีกรีนะครับ ก็ เป็น หมากที่ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ เหนียวแน่นครับ เหนียวแน่น จังหวะนี้ก็ขอกดก่อน อันแน่ เต่าเรือเราซะงั้นน่ะกินเข้าไป ขยับขุนมา ต้องหนีแล้วล่ะ ขยับลงมาครับ สีขาวจะทำอย่างไรต่อในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำไงดีเอาเรือมากดในตำแหน่งนี้ ปักเบี้ยขึ้นไปยังไม่ได้ เบี้ยดำที่ตำแหน่งคอควายนี่สกัดเม็ดของสีขาวนะครับ จับตัวหมากขึ้นไปครับมาตัวล่างไม่ได้ใช้งานครับก็ขยายขึ้นไปนะครับ ค่อยๆยึดพื้นที่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า สีดำค่อนข้างที่จะสูงกว่านะครับอยู่แถว4หมดแล้วนะฮะเราสังเกตง่ายๆนะครับอยู่แถว4อ้าวโคนปักมาแบบนี้ กินเข้าไปครับ ใช้ม้ากิน ต่อม้าไหม ม้าตัวนี้ยืนสวยเกิน นะครับม้าขาวนะครับ ต่อม้า ทางริมกระดานยกม้าไปริมกระดานเขาเอาเรือกดเราจะเอาม้ารุก ถ้าหมากค่อนข้างที่เสมอก็ต้องยอมเสมอกันนะครับเพราะว่า อย่าฝืนนะครับ เอาเรือกดเอาม้ากินม้ารุก เขากินเบี้ยเรากินเรือนะครับ ก็เสมอกันไปครับ แต่สีขาวเลือกที่จะกินม้าครับเราก็นำเรืออ้าว ต่อเรือเราซะงั้นน่ะ ถ้าหลบ มาทางซ้ายขุนเราไม่ปลอดภัยแล้ว โดนก่อกวนแน่เลย เล่นหมากบกก็ได้ครับ กินไวเลยครับ แล้วนำโคนไปยึดนะครับไม่ให้โคนของสีขาวนะครับได้ขึ้นมานะครับ ถอยเม็ดจะมาปักใส่โคนแต่เรามีม้าอยู่นะครับ มีม้าอยู่ก็ ไหลเม็ดขึ้นไปก็ดีครับไหลเม็ดขึ้นไปเอาม้าไปจับเบี้ยขาวยังไม่ได้ครับเขาสามารถถอยม้าไปผูกได้นะครับ ถ้างั้นเราก็รอจังหวะยกม้าไปแบบนี้ยกม้าขึ้นสวนเลยครับแม่จะมาต่อม้า ถ้าต่อม้าได้ผมก็ค่อนข้างที่จะเสมอสูงนะครับ แบบนี้ก็ ยกม้าขึ้นไปก่อน จับกินเบี้ยฟรีก่อนนะครับ ของฟรีมีที่ไหนมีที่นี่ครับที่เดียวนะครับ กินก่อนครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ กันเยอะๆนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นครับจังหวะนี้ยังไม่กินครับยังหยิ่งอยู่นะครับเอาเม็ดไปไล่ มาเอาจังหวะทีเดินแล้วก็กินเบี้ยครับจับโคนอีก โดนปักแบบนี้เอาไงดี ไหวไหม ม้าตัดโคน เม็ด เอาอะไรถอยกิน ถ้าม้ากินเรากินเม็ดฟรี ครับ กินเข้าไปเอาเม็ดกินก็ต้องใช้โคนครับ ต่ออีกแล้วนะครับต่ออีกแล้วเราไม่กินครับเรากินเบี้ยครับเราจะรูดสะเดานะครับ กินมากินกลับไม่โกงครับ เบี้ยตัวกลางกระดานเราทิ้งเลยนะครับกินครับมาไป เวลาเหลือน้อยอีกแล้วนะครับ ก็ขยับขุนมาครับมารับครับ ก็มี4บังนะครับ4บังรวมทั้งโคนด้วยก็น่าจะชนะม้าได้เป็นเบี้ย เทียมหมดเลยนะครับ ขยับขุนก็ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนโคนกลับมาใช้งานนะครับ ยกม้ามาแบบนี้ก็ดันเบี้ยขึ้นไปก่อนครับ ม้ารุกก็ติด ม้า เข้าไป ไก่เก้าฟ้าพลาดครับเสมอเลยอ้าวคู่ต่อสู้ไม่เห็นครับ ถ้าเมื่อกี้ติดม้านะครับสีขาวเอาขุนไปติดเบี้ยนะครับ ค่อนข้างที่จะเสมอเลยนะครับ รอดไปนะครับ10 นิ้วยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับ ก็ มาลิ แนะนำแต้มให้ฟังนะครับว่าพลาดแบบไหนนะครับ ก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับ เหตุการณ์มันผ่านมาแล้วนะครับ เราเอาอนาคตดีกว่าครับ ตอนนี้สงครามยังไม่จบนะครับ เราขยับขุนไปครับโดนรุกก่อกวนม้าตัวนี้นะพลิ้วพริ้วจริงๆนะครับ หมุนมาหงายก่อนครับ เราเป็นกองทัพมดนะครับกองทัพเบี้ยนะครับที่ยังไม่ได้หงายครับก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับช้ามาก ก็ต้อง ถ้าได้หงายหมดครับรวมตัวกันได้นะครับก็จะ ดีมากเลยนะครับยกม้ามาแบบนี้ก็ หงายเบี้ยครับ เพียงหงายกลับมา ขยับขุนครับโดนลุกขยับขุน ดันเบี้ยหงายกลับมา พยายามกระชับพื้นที่ครับ กลับมาเรื่อยๆครับ ค่อยๆปลูกกันไว้นะครับ โดนรุกอีกแหละขยับหนี ก็ เป็นการเบียดหมากปลายกระดานนะครับ ตั้งแต่ช่วงกลางเกมมานะครับ แต่เมื่อกี้ไก่เก้าฟ้าก็มีพลาดจังหวะหนึ่งนะครับ เบี้ยหงายกลับมา โดนรุกก็ก่อกวนตลอดนะครับ ถอยเบี้ยหงายกลับมารุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกัน แล้วก็ขยับมาไล่ม้านะครับ พยายามจะล้อมนะครับล้อมขุนนะครับ หรือว่าจะล้อมม้าดีนะครับ ก็มีหลายหลายแนวทางครับล้อมม้าก็ได้ครับล้อมขุนก็ได้ครับ จังหวะนี้พยายามบีบตัวหมากเข้าไปนะครับ เบี้ยเรายังไม่ได้หงายอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับดันขุนขึ้นไป มาตานี้ก็เอา เบี้ยขึ้นไปครับ ขุนขึ้นไปโดนลุกนะครับเอาขุนขึ้นไปครับลุกทีนึง ติดม้าไหมหรือว่าจะถอยถอยมาตั้งหลักก่อนดีกว่าครับ เบี้ยทางด้านขวาเรายังไม่ได้หงายนะครับ แบบนี้ก็เอาเบี้ยขึ้นไปยึดตำแหน่ง ขยับขุนไปครับ อยู่หน้าพยายามอยากจะให้อยู่หน้าโคนนะครับไม่อยากให้อยู่หลังโคนนะครับ ไล่ยากนะครับ เขามีม้าด้วยนะครับ ถ้าอยู่หลังโคนนะครับโคนก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับเบี้ยนะครับ ขยับเบี้ยเข้าไปครับ พื้นที่เริ่มน้อยแล้วครับของสีขาวนะครับ สำหรับขุนนะครับ ลุกปักเข้าไปหนี เดินไหวจริงๆเอาเบี้ยกลับมาครับ หงายลุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ แล้วก็เอาหงายไปครับ ได้หงายหมดทุกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ประสานงานกันนะครับดันคนขึ้นไปตรงๆนะครับ ถ้ากับเป็นเทียมสองคู่นะครับแบบนี้นะครับเอ้าโดนรุก เอาขยับไล่มาครับ ลุกไปปักเข้าไป เลือกมุมมาเลยครับอยู่มุมไหนครับขึ้นไปตรงๆก็เอาเบี้ยไปดักไว้ ม้ามาจับแบบนี้ ขยับไปครับ ม้ารุกอีกแล้ว ตามม้าก่อน ก็กวนนี่เดี๋ยวตั้งสติใหม่ขึ้นไปตรงๆนะครับ ขยับขึ้นไปเลย ไม่ยอมให้เราใช้โคนนะครับไม่ใช้ก็ได้ครับนะครับ เอาเบี้ย ไปล็อกขุนไว้ไม่ให้ออกให้เหลือ3ตาเดินนะครับ เดี๋ยวเขาจะบังคับให้เหลือ2ตาเดินนะครับขยับขุนไปแล้วนะครับก็ดึงเบี้ยหงายตัวนอกกลับมาครับ แล้วก็ลุกปักเข้าไปถอยเข้ามา ก็อีก2ทีรุกจนนะครับแต่คู่ต่อสู้ก็มีจังหวะนะครับ จังหวะม้ามารุกกินครับ แล้วก็เบี้ยรุกแล้วก็ซ้ำด้วยเบี้ยรุกจนสวยงามโอ้โห เหนื่อยนะครับเกมนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ